ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดไพ่ดูคำตอบกันว่า สิ่งที่เพื่อนๆถามเข้ามานะคะคำตอบของไพ่ออกมาจะเป็นอย่างไร ตอนแรกเราก็กล่าวว่าจะมีคนถามมานิดเดียว พอเอาไปเอามานะคะ กลายเป็นว่าคำถามทะลุพันค่ะ ไม่รู้อีกกี่สิบปีจะตอบหมด ถ้าเราตอบแค่อาทิตย์ละสองคำถาม ดังนั้นเลยถ้าสมมุติว่ายอดวิวมันเยอะขึ้นทะลุหมื่นนะคะ เราจะพยายามเพิ่มวันเข้าไปเพื่อที่จะได้ตอบคำถามเยอะๆต่อสัปดาห์ ดังนั้นเลย รบกวนแชร์นะคะ จะได้มียอดวิวเยอะๆ แชร์กันเยอะๆ ยอดวิวเยอะ แล้วก็จะได้มีคำถามเพิ่มขึ้นมาด้วยต่อต่อละสัปดาห์นะคะ แล้วก็ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดโดยการดูโฆษณาให้จนจบนะคะ แต่ถ้าดูไม่จบไม่เป็นอะไรนะ เอาที่สะดวกใจเลยเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้คำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยเราก๊อปปี้ทุกคำถามแล้วเซฟไว้หมดเลย ต่อให้ซ้ำเราก็จะทำให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามกันเลยนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่คำถามที่สิบสี่นะคะ เราคิดไปเองหรือเขาชอบเราจริงๆ อ่ะ มาดูซิว่าเราคิดไปเองหรือว่าเขาชอบเราจริงๆ อืมจริงๆเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคำถามนี้ <laughs> เหมือนตอบแทนตัวเองด้วย จะได้ไม่ต้องคิดไปเองใช่ไหม อ้าวไพ่น้อยลืมให้ดูไพ่น้อยนี้นะคะ เป็นไพ่ฮาโลวีน ได้มาเป็นปีๆแล้วแต่ลืมเอามาใช้ นึกได้ก็เลยเออหยิบออกมาดีกว่าวันนี้ <laughs> นึกได้พอดีไปค้นเจออยู่ในซากอยู่ในห้องก็เลยแบบหยิบออกมาดีกว่า อ่ะมาเราคิดไปเองหรือเขาชอบเราจริงๆ อ่ะใบแรกนะคะ Six of Wands Reverse โอ้ยทำไมต้อง reverse ด้วย โอ้ Five of Swords upright เฮ้ย <laughs> ถอนหายใจกับคำถาม กับคำตอบไม่ใช่คำถาม The Fool ค่ะ upright แล้วก็ King of Wands Reverse นะคะ โอ้ย สุดท้าย Ten of Wands upright โอ้ ต้องขออนุญาตตอบตรงๆนะคะ เพราะทุกคนที่เข้ามาติดตามเราดูคลิปเราส่วนใหญ่ก็จะรู้จักนิสัยเราระดับหนึ่งแล้วเนาะว่าเราเป็นคนที่ไม่อ่านไพ่ขายฝัน เพราะฉะนั้นเลยไพ่ในวันนี้ออกมาว่า จริงๆแล้วนะคะ เราแอบคิดเข้าข้างไปเองเขาไม่ได้ชอบเราเหมือนที่เราคิด แล้วก็คนคนนี้นะคะ ดูเป็นคนอัธยาศัยดีขี้เล่นแล้วก็คุยไปเรื่อย ดังนั้นเลยก็ไม่แปลกใจอะไรใดๆ ถ้าใครๆจะเข้าใจผิดคิดว่าเขาชอบ ดังนั้นเลยไพ่มันขึ้นตั้งแต่ใบแรกยันใบสุดท้ายเลยว่า คิดไปเองเขาไม่ได้ชอบเราเหมือนที่เราคิดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเอาตรงๆไหมอะไพ่มันขึ้นมาบอกว่าเขาเริ่มอึดอัดซะด้วยซ้ำที่ เราคิดไปแบบนี้เพราะเหมือนเขาจะมีเซนส์เบาๆว่าเราคิดว่าเขาชอบ เขาไม่โอเคกับสิ่งนี้นะคะ ค่อนข้างอึดอัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ มันอยู่ในลักษณะที่ว่าเขามองว่าเราไม่ใช่สเปคเขาด้วยคำว่าไม่ใช่สเปคไม่ได้หมายความว่าเราไม่สวยไม่หล่อพอนะคะ แต่บางคนเขาก็วางสเปคไม่เหมือนกัน บางคนชอบแบบนึง บางคนไม่ชอบแบบนึง อ่ะ บางคนชอบผู้หญิงอวบ บางคนไม่ชอบคนอวบ บางคนชอบคนผอม คนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เลย ดังนั้นไพ่มันขึ้นมาว่าคุณไม่ใช่สเปคเขา และเขาก็ไม่ได้ชอบคุณ อารมณ์เหมือนประมาณว่ามีมารยาทว่างั้น อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มดีกว่า แอบเสียใจแทนเพราะว่าเราก็อยากรู้คำนี้ แต่มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ อย่าลืมนะคะ อ่า Nine of Wands Reverse อ่า มันขึ้นมาว่าเขาอัธยาศัยดีค่ะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีเนาะ อืม Seven of Cups <laughs> อ่ะ คุณคิดไปเองค่ะ เอาตรงๆไพ่มันขึ้นมาทุกใบเลยว่าคิดไปเอง เราก็ไม่อยากตอกย้ำเยอะเดี๋ยวคนดูเกลียด เพราะเท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ อ่านตรงไปตรงมาคนก็เกลียดเยอะแล้วเนาะ อ่า Queen of Wands Reverse เหมือนเดิมเลย สรุปก็คือไม่ใช่สเปคเขาจริงๆค่ะ เคมีมันไม่ตรงว่างั้น อารมณ์เหมือนเราคิดว่าเคมีมันได้ฝ่ายเดียวแต่เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา อ่า แล้วก็ Two of Swords Reverse เขาไม่ได้บล็อกเราหรือไม่ได้ทำอะไรนั่นก็อย่างที่ว่านะคะ ย้อนกลับไปที่เดิมเลยคือเขามีมารยาท อ่า แล้วก็ Three of Wands Reverse คุณขาไพ่ไฟต่างๆ กลับหัวกลับหางหมดเลย ดังนั้น เขาไม่ได้คิดกับคุณแบบชู้สาวเลย ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วคุณไปแอบปิ๊งเขานะ เอาเป็นว่าเขาไม่ได้ชอบเราแบบที่เราอยากให้มันเป็นเขาชอบเราในรูปแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรมากกว่า เพราะว่าเคมีมันไม่ตรงจริงๆเนาะ ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เปิดไพ่มาเจอแบบนี้ เอาตรงๆว่าเราก็ไม่ค่อยสะดวกใจ <laughs> ที่จะอ่านออกมาแบบนี้เหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกมันไม่มีใครชอบให้ใครมาเกลียด แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยเนาะ เพราะมันคือดวงรวม ดังนั้นถ้าอยากดูส่วนตัวแล้วอยากรู้ว่าจริงๆเขาชอบเราหรือไม่ชอบเรามาดูส่วนตัวน่าจะดีกว่านะคะ โอเคนะคะสำหรับคำถามนี้แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากจะถาม ทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะได้ทำให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย